การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กเลี้ยงแกะคน
โอ้คิดออกแล้วล่ะ ไปแกล้งชาวบ้านดีกว่า
เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน ตัวยังบรรยายไม่เสร็จเลยเนี่ยฮะเฮ้ย <coughs> เอาละ <coughs> การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเด็กเลี้ยงแกะคน
โอ้ ย วันนี้น่าเบื่อจังเลยนะ ไม่มีอะไรน่าสนใจบ้างเลยเหรอ
เชี่ยตัวไม่เล่าแล้วไอ้สัสไอ้ เอาลงมาลงมาสูงต่ำว่ากันไป
ฮะ ดูเหมือนว่าเจ้าพวกแกะมันกำลังเล่นอะไรอยู่ด้วยล่ะ
เฮ้ยพ่อหนุ่ม มาเล่นไฮโลด้วยกันเปล่า
โอ้ยน่าสนใจดีนี่ สักหน่อยก็คงไม่เลวนะ
ทันใดนั้น เด็กเลี้ยงแกะก็เดินไปหน้าวงไฮโลที่เต็มไปด้วยฝูงแกะมากมาย รายล้อมอยู่ ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังจะนั่งเล่นการพนันอยู่นะ
ว่าแต่ว่าไอ้นี่มันเล่นยังไงอะ
แหมพ่อหนุ่มเล่นไม่ยากหรอก ก็แค่ชักแบงค์ร้อยออกมาสัก2-3 ใบไง แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะแบบนี้แบบนี้ไง แบบนี้เลยนะนี่ <laughs> เท่านี้เอ็งก็จะรวยได้ง่ายๆแล้ว เจ๋งไหมล่ะพ่อหนุ่ม
เป็นงี้นี่เอง จะเอาละนะ
เฮ้ย ไอเด็กเลี้ยงแกะเล่นการพนันมันไม่ดีหรอกนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
คิดดีแล้วเหรอวะฮะ
หุบปากนะเป็นแค่ผู้บรรยายแท้ๆอย่ามาทำเป็นผู้หน่อยเลย
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเคเป็นแค่ผู้บรรยายงั้นสินะ
เข้าใจฐานะตัวเองดีนี่
ทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีรถตำรวจพุ่งเข้ามากลางวงไฮโล
เดี๋ยวสิให้
อะไรกันอะไรกัน หนีกันหมดแล้วเหรอวะ เฮ้ยเจ้าพวกแกบ่อนพนันที่แสนน่ากินเอ๋ย เฮ้ยน่าจะพวกมันกินซะจริง
แหมสงสัยพวกแกะมันคงจะกลัวพวกเรานะลูกพี่ใหญ่
เชี่ยแล้วไงตำรวจมาหนีแล้วพ่อหนุ่มมาทางนี้ขึ้นเดี๋ยวสิ
เฮ้ย เฮ้ย ดูเหมือนว่า จะมีมนุษย์อยู่ด้วยวะ
นี่พ่อหนุ่มหนีเร็วสิเดี๋ยวก็โดนจับกินหรอกแล้วฉันก็ไม่อยากเป็นมื้อเที่ยงให้กับพวกนั้นหรอกนะ เฮ้ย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 เดี๋ยวสินี่มันไม่ใช่แล้วนะตามบทแล้วหมาป่าจะมาหลังจากที่ฉันโกหกชาวบ้านไปไม่ใช่หรือยังไงอะแล้วนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันอะไรกันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
เฮ้ย อะไรกัน ความรู้สึกนี้ สุดท้ายก็ต้องใช้ร่างนี้งั้นสินะ บ้ากันนะ นี่พ่อหนุ่ม รีบไปขอความช่วยเหลือจากหมู่บ้านก่อนก็ได้นะ
แต่ว่าแล้วนายล่ะ
ไม่ต้องห่วง ทางนี้ฉันจัดการเอง แล้วก็เพราะว่าฉัน จะไม่ยอมให้ลูกวงไฮโลของฉัน ต้องได้รับบาดเจ็บเด็ดขาด พ่อหนุ่ม
เดี๋ยวสิ นั่นหมาป่าเลยนะ
ฝากด้วยนะพ่อหนุ่ม เอาล่ะนะ มาต่อกันดีกว่า เป็นแค่แกะแท้ๆ แต่หมัดของแกแรงดีนี่ รับนี่ไปซะ11ไฮโลสมาช บ้านะ แล้วแกก็จะพูดว่า ทำไมแกถึงรับหมัดของฉันได้ใช่ไหมล่ะ ทำไมแกถึงรับหมัดของฉันได้ มอสกแกน่ะจบสิ้นแล้วล่ะไฮโล โนนี่
หลังจากนั้นเด็กเลี้ยงแกะก็ได้กลับมาพร้อมกับชาวบ้านมากมายที่พร้อมจะช่วยเขา แต่ดูเหมือนว่า มันจะสายไปซะแล้วน่ะนะ ก็ แกะไฮโล
มาแล้วงั้นเลยมนุษย์ แต่ดูเหมือนว่ามันจะสายไปซะแล้วแหละนะ มองดูนั่นสิ นั่นไง ศพของเพื่อนที่แกรักเน่ะ
แก ไอ้สารเลว
โอ้ คิดจะเข้ามาอย่างนั้นเหรอ ไม่คิดจะหนีแต่กลับเข้ามาหาข้าผู้นี้เลยอย่างนั้นเหรอ เป็นแค่มนุษย์แท้ๆแต่กลับคิดจะทำตัวเป็นฮีโร่หรือไงไอ้หนู
ถ้าไม่เข้าไปใกล้ แล้วฉัน ก็อาจแกไม่ได้นะสิ
โฮโฮ งั้นก็เข้ามา ชินเน่